แซ่บหลาย
อืม
อร่อย
<laughs> โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคน ที่มาชมช่อง ปีเตอร์มาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใน เมื่อนี้มีเมนู กุ้งดองซีอิ๊วครับ นี่เชฟของเรา นี่น้องปอสตรอเบอรี่
Okay.
เป็นไหน วัตถุดิบมีอย่างนะครับ บอกท่านผู้ชมไป
มีกุ้ง มีพริก มีกระเทียม มีซอสโชยุ
แล้ว
น้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่า นี่แหละค่ะ
โอ้พี่น้องนี่มีแต่ตัวใหญ่บ้างอยู่โอ้ย เอาขี้กระตือมันออกวะนี่ ตายแล้ว มันเป็นขี้กระตืออีกวะนี่ โอ้ ไปไป อันนี้ล่ะอันนี้เขาเอามาได้ใส่
แม่เป็นผู้เฮ็ด
โอ้อันนี้แม่
ยายเหลิมนะจ๊ะยายเหลิมเป็นผู้เฮ็ดรังสรรค์
แม่ โอเคโอเค ไปเขาก็ลองชิมก่อนอันดับแรกนี่สาลาย มาจาก ญี่ปุ่น
แมคโคร
เอาสิแมคโครกับแมคโครจ้ะนี่ผมว่าตัวคนน้องเอ้ย เอาทดสอบทดสอบลองมึงลองมึงพี่น้อง เมนูง่ายๆครับ ไม่ต้องไปอันนี้ยากเฮ็ดกินเองก็ได้ แล้วก็ บ่ได้ เขาเรียกอะไรอย่างบ่ได้ใช้เงินหลาย บ่เบิดหลายแล้วครับ
เบิดนี่ประมาณ กุ้งร้อยยี่สิบอันนี้สามสิบเก้าบาท เบิดนี่ก็ประมาณสองร้อยนิดๆจ้ะสองร้อยนิดๆรวมเขาน้ำสิบบาท
อืม
เขาสิบบาท
โอเคครับไปเอามาลองชิมเบิ่งเป็นไงฝีมือน้องปอ อันไหนก็รับอันนี้
นี่เดี๋ยวทำให้
ไหนลองเบิ่งดู
เขาเขาที่ใส่เป็นเขาบ้านเฮาหรือว่าเขาญี่ปุ่นก็ได้เด้อจ้ะอยู่นี่บ่มีเขาญี่ปุ่นก็เลยใส่เป็นเขาหอมมะลิ
นี่ ปลาเป็นตาแซ่บใช่ปะ
บ่แซ่บก็ต้องบอกว่าแซ่บ
อือ อุ้ยคำโปม อืม อืม
แซ่บป่ะ
ครับครับ อืม เคยอยู่เคยอยู่ครับพี่น้อง
แซ่บก็ซื้อบ่
แซ่บแซ่บเฮ็ดเองแซ่บกว่า ลองเบิ่งครับ
กุ้งกับตัวใหญ่ใหญ่ดอก
อืม
มาเด้อจ้ามากินน้ำกัน
อาจารย์มิ่งไหม
เอา
เห็นไหมแบบนี้
ทำไงล่ะ
ลุย อ๋อ ต้องก่อคำปม
อืมแซ่บได้เมียดีเป็นสีแก่เจ้าของไปกับเขาวแซ่บตรงนี้ มันมีอย่างเดียว
งามพร้อม
อืม บ่งามจังเลยเนาะ
แต่จมเก่งพี่น้อง
บ่ได้จมเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าบอกว่าสอน
อุ้ย ตอนกูซูมเลย
โอ้ย
ไหนลองชิมดู
กุ้งกับตัวใหญ่ๆดอก กุ้ง เครื่องรวมอยู่ได้หลายบ่เครื่องรวม บ่ใส่พริกกระเทียมบ่
เอาแต่เอาชิมก่อน
อืมแซ่บหลาย
อืม
อร่อย
ตลก เอาพริกกระเทียมมาดู โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวใหญ่แบบ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่แซ่บจังไดเนาะเมียบ่เกิดเกล้าเฮ็ดให้กินเนาะเข้าครัวแท้แน่
ถ้าอยากให้เฮ็ดอีหยังกินกะคอมเมนต์คอมเมนต์ข้างใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวน้องปอนี่สิเฮ็ดให้มากินบ้าง แซ่บ อืม กุ้งไม่ตัวใหญ่พี่น้องพี่น้อง
อืม เบิ่งตัวกุ้ง
เอาตอนย่างดี
ใส่ใหญ่ที่สุด
วิธีดองนี่ดองดองขามือปะ
ปกติบ่ต้องดองขามือได้จ้าดองประมาณสี่ชั่วโมงก็ได้ ก็ได้กินแล้วเพราะว่าคันว่าอันนี้เฮ็ดเป็นหวาน
มา
คันว่าบางคนเฮ็ดเป็นดองเข้มจังซี้ มันก็สิเข้มโพด
อืม
แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าใส่ซอสโชยุบ่ได้ใส่ซอสซีอิ๊วขาวคือจังเขาเจ้าเฮ็ดมันก็เลยหวานมันก็เลยโอเคแต่ว่าเผ็ดว่ะ เผ็ด
เฮ็ดได้ไงอร่อยจะตาย
เออบอกจูบดากกันเนาะ
ถือใจน้องมาก
นี่ตียังไม่ได้กินี่อีก
น อืม สุดยอด
ใส่เข่าก่อนนะจ้ะใส่เข่าลงไป แล้วก็ตามด้วยกุ้ง
อืม
แล้วก็ราดน้ำจิ้มลง ตัดเลี่ยน
ครับเบิ่ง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 ไก่พี่น้อง เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้ง พูดอ่ะ อุ้ยมีตัวใหญ่ คัดสรรย่างดี สุดยอดอีหลี
เผ็ดป่ะ
ขาดอย่างเดียว
ขาดยัง
ขาด ขาดเชฟเชฟใหญ่เฮา
กูเลย
พออยาก ไปใช้บุรุครับ ว่าคนว่าสิมากินแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นสอดผมก็เลย ตัดก่อนเลย
เผ็ดป่ะพี่
อืม
เผ็ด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  เผ็ดจริงๆ
ไปบอกท่านผู้ชมอย่างว่าเผ็ดแหม
เอากูสิตัวเพื่อนได้ยัง
มันก็ต้องแซ่บตัวเนาะ
แซ่บแต่จะมาเผ็ด
โอ้
เบิ้งของพี่กูนะพี่น้องเบิ้งคุณแม่ตำให้กูนะ
ฮะ เนี่ย พอพอก็กินเป็นซี่หาคำ
เอาบ่ขี่มันออก
เริ่มแน่นแล้วมีแต่กุ้งตัวใหญ่
เอาได้เหรอ เริ่มจะดี
โอ้ อาหารเท่านี้ราคาบ่แพงครับกินได้เบิดครอบครัว มีแต่ตัวใหญ่ครับ สุดยอดอีหลี คุณนะ อืม อืม
แต่แซ่บ
แซ่บอีหลี
เอา
ไปก่อน ใครอยากให้กินนี่ยังกะคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ
แซ่บ แซ่บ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 
หรือแทนไปกินครับเพราะอยากกระบอก ล่าสุดว่าเฮ็ดตำบักหุ่งลงกินพี่น้อง
ตีกันพี่น้อง
ผิดกัน สะใจโอ้ย แจ็คอีหยัง
คนหิวเข่าวไหมพี่น้องกินเข่าว ตื่นขึ้นมาก็ได้กินข้าวจนฮอดบ่ายสอง ผู้หนึง
อืม
หิวข้าวสิตาย อีกผู้หนึงมานั่งเล่นอยู่
กินกินจะจม
ออกซับกว่า
อืม
เอาข้าว เอา
โคตรแซ่บ
เป็นไงสุดยอด
นี่
เอาไม่เอากระเทียมกระเทียม อืมกระเทียม
เอากินมั้ง หมูนะ
เอาหนูอยากให้พี่ตัดให้
เอา โอ้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คือคือครับเมนูนี่
ต่อไป
กินยังไงกับว่าเบียร์ มันลืมอันนึงครับมันลืมวิสกี้ดองขาเชื้อโควิด มื้อนี้ก็บ่มี
ขายอยู่นี่ตายหัวขี้กระตือพี่น้องเอ้ย
ลืมแดงได้วะ โอ้ย
อืม
อืม
แซ่บ บอกเลยคำเดียวว่าแซ่บ
สุดยอด กินเบิดเมื่อก็ว่าเอาเขาว่านี่
เป็นสู้สี เผ็ดๆหาแนวแก่ก่อน โอ้ย เค้ก
อืม
เค้ก แซ่บ
สุดยอดอีหลี
แซ่บ แน่นท้องพี่น้องแน่นท้อง
อืม เอ๋อทำยังไงรู้อืม นี่
อ๋อ เป็นผู้ให้
โอ้ยเอา
เอา เป็นยังไง
นี่ละ ใส่เข้ามานี่
อ๋อ น้ำจิ้มต้องตักกระเทียมตักพริกใส่น้ำ
นี่
สุดยอดทานปีเตอร์มาก
โอ
แซ่บ้เลย
นี่ครับ
จุกๆไปเลยจ้า
อืม อืม
แซ่บ
โอเคครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม หรือว่า
ยำป้อน
ถ้าอยากให้เฮ็ดอีหยังจริงอะคอมเมนต์ข้างล่างครับเดี๋ยวน้องปอยให้กิน โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย